ไงก็คงแก้ไขไม่ได้แล้วล่ะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวคอยดูต่อไป มีไปก็มีนั่นแหละ อ่า คู่กันไปสองคน มามีอยู่ก็คือนั่นแหละ คนที่เขาให้มาทำงานด้วย คนที่เข้าใจตังค์นั่นแหละ อ่า จริงๆมันน้อยเกินไปไง มันต้องไปมากกว่านั้น ต้องไปเยอะกว่านั้น แล้วงานนี้มันเป็นงานใหญ่ ไม่ใช่งานเล็กไง งานมันใหญ่ ใหญ่กว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วไม่จำเป็นต้องไปเห็นไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออ มันจิบจิบ แต่ครั้งนี้ไม่จิบนะครับ วันที่รอคอยเหรอ โอ้โห นับวันเลยนะ <laughs> เออ นะ ทำอย่างกับวันที่รอคอยเหมือนรายการที่เขาออกรายการเลย วันตามหาญาติ สวัสดีครับผม แม่แอดเพนนะครับ สวัสดีครับผม วันตามหาญาตินะครับ วันที่รอคอย เราก็จะดู เพราะว่าเราเคยดูเอาฝั่งนี้มาแล้ว เคยดูฝั่งทางนี้มาแล้วนะ ว่ามันเป็นยังไงแบบไหน เราก็จะดูฝั่งเขาบ้าง อืม มันจะเหมือนกันไหม มันมี มันมีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะ มันมีตัวอย่างแล้วก็มีให้เห็นว่าเขาตัดสินออกมาเป็นยังไงแบบไหน เราเห็นมาแล้ว แล้วเราตอนนี้เราก็จะได้ดูว่ามันจะเหมือนกันไหม เออ หนักเบาเท่ากันไหม แต่ว่าฝั่งนู้นเขายังบอกว่าชิวๆเลย ไม่ใช่ปัญหาเขาว่าอย่างนั้น แต่คำพูดในโซเชียลเนี่ยมัน มันไม่ได้หรอก มันไม่เกี่ยว เออ มันไม่เกี่ยว ของเขาเนี่ยระบุมันเป็นขั้นตอนอยู่แล้ว เอฟ ซี อ่า ระบบเนี่ยเขาเช็คหมดแล้ว แล้วเขาก็ดำเนินการตัวด้วยตัวเอง อ่า ระบบเขาดำเนินการด้วยตัวเองนะ ไม่ใช่จะให้คนอื่นมาทำนู่นนี่ไม่ใช่นะ เขาดำเนินการเขาพิมพ์เอง ทำเองทุกอย่าง เพราะฉะนั้นความรอบคอบมันย่อมมี อ่า รอบคอบมันก็ต้องมี เขาบอกว่าไม่ใช่มวยล้มหรอก เขาพูดอย่างนี้เลย ไม่มีมวยล้ม อ่า ก็เราเข้าใจเลยนะ เอฟ ซี นะว่ามันต้องดำเนินตามไปโดยความยุติธรรมอ่ะ เออ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เขาก็ส่งกำลังใจให้เขาแล้วกันนะครับ เออ ให้เขาสู้ๆต่อไปนะ <laughs> เออ อย่าท้อนะครับ แม้เสียดายที่แม่นอกไส้ไม่มานะ ถ้าจะมาก็คงจะไปด้วยกันนั่นแหละ นะ นั่งอยู่บ้านไม่มีประโยชน์ ช่วยไม่ได้ด้วย บอกเลยเลยตรงนี้นะครับ ไม่แน่นะเขาอาจจะแอบส่งข้างหลังมาให้นะ เออ ส่งเป็นหลังบ้านมาให้ เออ เอาเอง เองเอาไป เอาไปติดตัวไว้ก่อนเล่นๆนะ สองแสนนะ <laughs> แม่นกไส้ส่งมานะครับ เอาไว้ติดติดตัวไว้เล่นๆก่อน สองแสน เดี๋ยวจะตามมาอีกสามแสนนะครับ เออ ก็ขอให้ช่วยจริงๆนะครับเพราะว่า เขาจะได้ เขาจะได้ทุ่มเทให้มากกว่านี้ไง เออ งานเนี้ยจะไปจะอยู่ก็งานนี้แหละ เอฟ ซี นะคอยดูเอาแล้วกัน จะไปหรือจะอยู่จะยังไงรอดูงานนี้นะครับ งานนี้รู้ผล ชัดเจนนะครับชัดเจน อืม สุดยอดมากนะครับ คอยดูกันต่อไป แต่ที่แปลกใจนี่สิ เอฟ ซี แม่นอกไส้ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย เออจริงๆมันน่าจะพูดเพราะว่าอะไรพรุ่งนี้แล้วนะ เออมันไม่มีเวลาแล้วไง เมื่อกี้ขึ้นก็ไม่เห็นพูดเรื่องนี้ไปพูดเรื่องนู้นอย่างเดียว เรื่องอะไรไม่รู้สัพเพเหระไปทั่วเลย เออ ไม่มาเท้าความว่าจะช่วยเท่าไหร่ยังไงนะครับ อืม ไม่แสดงแสดงความช่วยเหลือออกมาเลย เอ่อทั้งทั้งที่มีแค่นี้เองมีอยู่กันแค่นั้น มีอยู่กันน้อยคนมาก แต่ไม่ช่วย เอฟ ซี แปลกไหม ไม่พูดถึงด้วย หรือว่าจะช่วยกันหลังบ้านก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะคนนี้เขาชอบแสดง อ่าจะช่วยกับใครเนี่ยเขาจะแสดงตัวออกมาให้เห็นเลยว่าเอ้ยเขาช่วยเท่านี้เท่านี้นะขนาดฝั่งเดียวกันเนี่ยฝั่งเราเนี่ยเขายังจะช่วยเลย เดี๋ยวฝากคนนี้ไปให้หน่อยนะพันหนึ่งนะเอาไปช่วยค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่เขาพยายามจะทำอย่างนั้นนะโชว์ให้เห็นว่า เขาช่วยทุกฝ่ายเขาว่างั้น อ่า เห็นไหม เหมือนของป๋านั่นแหละนะครับของป๋าช่างอ่ะ ที่เขาเปิดรับบริจาคอ่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปทำบุญให้หรือไปส่ง ไปช่วยเหลือให้กับญาติของป๋านะครับว่า ไปทำบุญนะ เขาก็เปิดรับไปแต่ก็ไม่เห็นรายงานว่ารับไปแล้วได้เท่าไหร่เอาไปให้หรือยังนู่นไม่ได้ทำนะไม่เห็นเลย เห็นไหมเงียบๆไป เอฟ ซี มันก็เลยงงเลยนะครับว่าสรุปแล้วจริงหรือเปล่าหรือยังไง แต่งานนี้มันต้องช่วยจริง เพราะว่าไม่ใช่คนอื่นไงเป็นลูกนอกไส้ ลูกลูกที่ love มากนะลูกที่ love มาก in love สุดๆเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยให้เต็มที่ อย่างอื่นนะช่วยไม่ได้หรอกมีทางเดียวก็คือช่วยด้วยเงิน เงินเนี่ยสำคัญ จำเป็นต้องใช้ด้วย ส่งมาเลย เล็กๆน้อยๆแหมระดับเขาในขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก เอฟ ซี สี่ห้าแสนนะ รายได้เขาก็ได้อยู่แล้วแต่ละเดือนน่ะ อ่า ว่าแต่คนอื่นว่าคนอื่นเขาดูดคลิปอย่างงู้นอย่างงี้นะครับว่าคนอื่นเขาอุ้ยดูดคลิปเข้ามานู่นนี่นั่น ว่าคนอื่นเขา แต่ตัวเองนะโอ้โหไม่จะเหลือซากไหมล่ะทั้งทั้งดูดทั้งห้อย <laughs> เอาไปแขวนเออเห็นไหม สุดยอดไหม เอฟ ซี คือเรียกว่าทั้งดูดทั้งห้อย นะครบครบสูตรว่างั้นเถอะ ว่าตำหนิคนอื่นได้ครับแต่ตัวเองก็ทำตัวเองตัวเองก็ทำ นี่แหละมันเป็นอะไรที่ ที่เชื่อถือไม่ได้ พูดง่ายๆว่างานนี้ถ้าไม่ช่วยนะขาดกันไปเลย ขาดเลยบอก ลูกลูกบอกขาดกันดีกว่านะ เออถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่าอย่าคบกันเลย ต่างคนต่างอยู่เธอเพราะว่าไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น อืมไม่ช่วยแถมยังมาสร้างภาระให้อีก สร้างสร้างประเด็นให้ ตัวเองโดนด่า ตัวเองเข้ากับญาติไม่ได้ก็เพราะเขานี่แหละ คอยเล่นงาน ญาติของ ผู้เสียหลักอยู่ตลอดเวลา มันจะเข้าไปได้ยังไง คอยปั่นอยู่ตลอดเวลา นะตอนนี้ไม่ช่วยอีกต่างหากช่วยซ้ำสิกันเนี้ย อุ้ยตายละ ลำบากลำบาก เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับเพราะว่า อ่า ต้องมีแหละ มีค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างๆ อืม สู้กับระบบอ่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องคิดมากเลย คุณปิ่นทวนนะครับยุพินนะครับสวัสดีครับผม อายเขาเหรอ เออ ต้องสองล้านเหรอ <laughs> มันจะเยอะไปหรือเปล่าเอาแค่สองแสนเนี่ยเป็นน้ำใจมาก่อนได้ไหมเออ เอาแค่สองแสนเนี่ย เอาเป็นน้ำใจมาก่อนได้ไหม เอาง่ายๆเอาสั้นๆเนี่ยเออ เอาพอเป็นน้ำจิ้มมาก่อนเนี่ยพอได้ไหม เออเงินนะมันต้องเยอะมันไม่ใช่น้อยๆนั่นแหละ เขามีสองล้านเจ็ดเหรอ อยู่ในมือแล้วเหรอ เอ้าถ้าอยู่ในมือมันก็โอเคสินะเออ เพราะว่างานนี้มันไม่ใช่จบแต่แค่นี้นะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะ ยิ่งเขารู้ว่ามีเงินอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับ เออใครเข้ามานี่ก็นะมันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ดีแหละ อืมก็หวังว่าแม่แม่ เอฟ ซี คงจะไม่ทิ้งไปอ่ะนะ หวังว่าคงจะเกาะกลุ่มกันไว้ให้ดีเกาะเกี่ยวกันไว้ให้แน่นๆ ก็หวังว่าคงไม่ทิ้งกัน อืม นี่แหละนะครับ เพราะว่างานนี้อ่ะ มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแหละนะครับ อ่าเยอะมากบอกได้เลยว่าที่เขาพูดมาคร่าวๆก็คือ เป็นรายการที่คร่าวๆเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ อ่าเสด็จน้ำนะ เออถ้าคิดแบบเสด็จน้ำเนี่ยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แล้วราคาพวกนี้ก็ต่อไม่ได้ด้วยนะ <laughs> เออนะเขาบอกมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ห้ามต่อ แต่ที่แน่ๆเนี่ยจะนอนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี นะจะนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ กลัวอย่างเดียวนะครับกลัวไม่ทันนะ พรุ่งนี้จะต้องทำให้เร็วนะครับก่อนที่จะหมดเวลา ถ้าหมดเวลาทำไม่ทันเนี่ยโหงามเลย เอฟ ซี เอ้ยนะ เออ งามเลยคนที่อื่นเขาจะรู้เขานะโอ้โหนะครับ ลำบากแล้วนะ ก็น่าน่าตระหนกตกใจอยู่นะครับ เอฟ ซี นะ น่า น่าเป็นห่วงอยู่นะพอสมควรนะ เอฟ ซี นะ แต่ไม่มีคนที่จะไปด้วยเนี่ยนะครับ อ่ามีพรรคพวกไปน้อยมีไปอยู่แหละแอดแอดว่านะน่าจะมีอยู่แหละ แต่ก็ตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็นประมาณนั้น คนอื่นก็ไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะตอนหลังๆนี้เขาส่วนมากก็จะไปคนเดียว ส่วนมากนะ ส่วนมากก็ไปกันสองคนน่ะ นั่นแหละ แล้วการพูดคุยการติดต่อ กับผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จไปมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆ พรุ่งนี้นี่ เอาจริงแล้วนะครับ ไม่มีการหลอก เอ่อ เขาก็พูดของเขาอยู่แล้วไม่มี ถ้าไม่มีหลักฐานก็ทำอะไรเขาไม่ได้เขาก็ว่าอยู่ เอฟ ซี นะ <laughs> เออถ้าไม่มีหลักฐานก็ว่าเขาไม่ได้เล่นงานเขาไม่ได้นะ คอยดูกันต่อไปนะครับ <coughs> อ่ะก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี นะครับยายอ๋อยนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ สุดท้ายแล้วก็ก็ต้องเจอเหมือนกัน เป็นไปตาม ดังคำสาบานนะครับเป็นไปตามนั้นนะ สาบานก็เริ่มทำงานของมันไปแล้ว คือเดินเดินแล้วไง ระบบมันเดินแล้วก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง ป้ากุหลาบนะครับสวัสดีครับผมนะครับอย่าลืมแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี อ๋อ อยู่ในมือก็ดีสินะครับถ้ามีเงินอยู่ในมือก็จัดการได้เลยนะครับเออแล้วพอไม่ใช่จะมีแต่เคสนี้เคสเดียวนะ เคสอื่นก็มีอีก เออ ถ้ามีแม่แม่ เอฟ ซี เอามาให้สักล้านสองล้านนะครับล้านสองล้านตลอดแต่ละแต่ละเคสแต่ละเคสเนี่ยมันก็โอเคนะ เออ มีอยู่ในมือชิวๆใช่ไหมคุณวันเพ็ญ เอานั่นแหละเอามาใช้เลยเลยนะครับมีอยู่ในมือ ชิวๆเลย เออแล้วคนอื่นเขาเห็นแล้วก็ก็ต้อง